อย่าทำสองข้อเพื่อขอให้เขาอยู่นะคะ เมื่อความรักความสัมพันธ์นะคะ เมื่ออีกฝ่ายหมดใจหรือว่าเรายังไม่รู้ว่าเขารักเราจริงหรือเปล่านะคะ ที่เรารู้แน่ๆเลยคือเรารักเขาข้างเดียวนะคะ และข้อห้ามที่ครูพอลล่าจะบอกต่อไปนี้ก็คือนะคะ อย่าทำเด็ดขาดนะคะ ถ้าเรายังไม่มั่นใจยังไม่แน่ใจว่าเขารักเราจริงไหมนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะอย่านะคะ อย่าขอหรือบอกให้เขาไปจดทะเบียนสมรสกับเรานะคะ เพราะว่าเป็นการบังคับแบบไกลๆ ซึ่งเราจะได้มาแค่ลายเซ็นแค่นั้น แต่เราไม่สามารถที่จะได้ใจเขามา เมื่อไม่ได้ใจเขามา การกระทำเขาก็จะไม่มาตามนะคะ ตรงนี้คนที่เจ็บและอักเสบที่สุดก็คือจะเป็นตัวคุณนะคะ ข้อที่2เลยคือ ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าเขารักเราจริงไหมนะคะ เขาอยากอยู่กับเราไปตลอดชีวิตไหมนะคะ ห้ามปล่อยให้มีลูกเด็ดขาด เพราะว่าการที่เรามีลูกบางคนหลายๆคนหลายๆเคสอาจจะคิดว่าเขาจะอยู่กับเราเพื่อลูก เขาจะอยู่กับเราเพราะว่าลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไปก็จะรักเราเองในที่สุดนะคะ ซึ่งไม่จริงนะคะ ไม่เป็นจริงอย่างแน่นอนนะคะ อย่าไปรั้งเขาด้วยการมีลูกนะคะ เพราะว่าการมีลูกไม่สามารถที่จะดึงให้ฝ่ายชายนั้นมาอยู่กับเราได้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้า เขาไม่รักเราจริง เขาก็ไม่อยากอยู่กับเราอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ หรือว่าเขาไม่พอใจในนิสัยส่วนตัวของเราในบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาก็จะไม่อยากอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสองข้อที่ครูพอลล่าห้ามนะคะ ก็คือ อดเปรี้ยวไว้กินหวานก่อนนะคะ ให้แน่ใจให้มั่นใจก่อนว่าเรากับเขามีความรู้สึกเดียวกัน ซึ่งความรู้สึกที่จะตอบว่าเขารักคุณจริงและคุณรักจริงกับเขาไหมและเป็นเนื้อคู่กันไหมอันนี้นะคะ ดวงสมพงษ์กันไหมขึ้นอยู่กับความรู้สึกนะคะ เมื่อเขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจ คุณอยู่กับเขาแล้วสบายใจต่างฝ่ายต่างมีความสุขนั่นแหละคือความรักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อรู้เคล็ดลับอย่างนี้แล้วอย่านะคะ อย่านะคะ ด้วยรักครูพอลล่าจ้า